เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนถึงเปลี่ยนสิ่งที่ตัวเองรัก ให้กลายเป็นอาชีพที่ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ศาสตร์ที่เรียกว่า personal branding เนี่ยมันเปลี่ยนความชอบให้เป็นกำไรได้ยังไง นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่คำถามพื้นฐานเลยว่าทำไมต้องสร้างแบรนด์ แล้วไปดู 5 สเต็ปในการสร้าง จากนั้นไปดูกันต่อว่ามี 7 วิธีอะไรบ้าง ที่จะเปลี่ยนมันเป็นเงินได้จริง ๆ พร้อมกับกรณีศึกษาจาก YouTube แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้อคิดสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ทำไมในยุคนี้การมี personal brand ถึงไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่กลายเป็นเรื่องจำเป็นไปแล้ว นี่แหละครับ คือหัวใจของมันเลย ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ก่อนที่เราจะยอมจ่ายเงินซื้ออะไรจากใครสักคน เราต้องเชื่อในตัวเขาก่อนใช่ไหมครับ Personal brand ที่ดีเนี่ยก็ทำหน้าที่สร้างความเชื่อมั่นนี่แหละครับ ซึ่งมันเป็นสินทรัพย์ที่ตีเป็นมูลค่าไม่ได้เลย พอคนเขาเชื่อเราแล้วเนี่ย โอกาสในการทำเงินมันก็จะตามมาเองเลยครับ เพราะเขาจะเต็มใจที่จะจ่าย เพื่อแลกกับคุณค่าหรือทางออกที่เรามอบให้ แล้วคำถามต่อมาคือ จะสร้างแบรนด์ที่ว่าเนี่ยให้มัน work ได้ยังไง มาดูกันครับ มันมี 5 ขั้นตอนที่เหมือนเป็นแผนที่นำทางสู่ความสำเร็จเลย กระบวนการทั้งหมดก็มีอยู่ 5 สเต็ปนี่แหละครับ คือเริ่มจากการค้นหาตัวตนของเราก่อน จากนั้นก็สร้างแบรนด์ขึ้นมา สื่อสารออกไปให้คนรู้จัก รักษาคุณภาพเอาไว้ แล้วสุดท้ายก็ขยายให้มันเติบโตขึ้นไปอีก สเต็ปแรกเลยนะครับ และอาจจะสำคัญที่สุดเลยด้วย คือการค้นหาครับ คือมันต้องตอบให้ได้ก่อนว่า เราคือใคร เราเก่งเรื่องอะไร และอะไรคือจุดยืนของเรา เพราะนี่คือฐานของทุกอย่างเลย ถึงวันนี้เราจะไม่ได้ลงลึกทั้ง 5 ขั้นตอน แต่การเริ่มต้นที่จุดนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วครับ โอเค พอเรามีแบรนด์ที่ชัดเจนแล้วคำถามที่หลายคนอยากรู้ที่สุดก็มาถึง แล้วจะทำเงินจากมันยังไงล่ะ จริงๆ มีหลายทางมากเลยนะครับ แต่นี่คือ 7 วิธีที่คนนิยมกัน ก็มีตั้งแต่การเป็นกรรมการบริษัท การเขียนอีบุ๊ก ไปจนถึงการทำพอดแคสต์หรือช่อง YouTube เดี๋ยวเราจะมาเจาะดูบางอันที่น่าสนใจกันครับ วิธีที่เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ก็คือการไปเป็น speaker หรือนักพูดตามงานต่างๆ นี่คือการเปลี่ยนความรู้ความเชี่ยวชาญในหัวของเราให้กลายเป็นเงินได้แบบตรงๆ เลย คือถ้าแบรนด์เราแข็งพอเนี่ย แค่ไปพูดงานเดียวอาจจะทำเงินได้ถึง 20,000 ดอลลาร์หรือมากกว่านั้นอีกนะครับ แล้วถ้าเป็นระดับ top top เลยนะ อย่างนักเขียน bestseller หรือยูทูบเบอร์ดังๆ ตัวเลขนี่อาจจะพุ่งไปถึง 7 หลักได้สบายๆ เลย แล้วก็อีกทางหนึ่งที่ฮิตมากๆ ตอนนี้เลยก็คือพอดแคสต์ครับ อันนี้คือการสร้างรายได้จากการที่แบรนด์ต่างๆ เนี่ยมาจ่ายเงินเพื่อลงโฆษณาในรายการของเรา โดยทั่วไปนะครับ สปอนเซอร์เจ้าใหญ่ๆเขาจะจ่ายกันประมาณ 25-40 ดอลลาร์ต่อทุกๆ 1,000 ดาวน์โหลด คิดง่ายๆนะคะ ถ้าตอนหนึ่งมีคนฟังสัก10,000ครั้ง นั่นก็แปลว่าอาจจะได้เงินราวๆ 250-400 ดอลลาร์แล้วนะ จากโฆษณาแค่ตัวเดียว ทีนี้เรามาดูแพลตฟอร์มที่น่าจะใกล้ตัวพวกเราที่สุดกันดีกว่า นั่นก็คือ YouTube มาดูกันครับว่าตัวเลขจริง ๆ เบื้องหลังการทำเงินบนนั้นมันเป็นยังไง ก่อนที่จะเปิดสร้างรายได้จากโฆษณาได้เนี่ย มันมีกฎเหล็กอยู่ 2 ข้อครับ ที่ YouTube กำหนดไว้และต้องผ่านให้ได้ก่อน ก็คือเรื่องจำนวนผู้ติดตามกับชั่วโมงการรับชมนี่แหละครับ แต่แค่ผ่านเกณฑ์อย่างเดียวมันไม่พอนะครับ หัวใจสำคัญคือคอนเทนต์ต้องโดน ต้องดึงคนดูให้อยู่จริง ๆ ซึ่งจากข้อมูลก็จะเห็นว่าตอนนี้พวกวิดีโอสั้นเนี่ยมาแรงที่สุดเลยในแง่ของการสร้างการมีส่วนร่วมไอตัวเลขเนี้ยครับ หรือที่เขาเรียกว่า CPM มันคือตัวที่บอกเลยว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยทุกๆ 1,000 วิวจากโฆษณาเรา เราจะได้เงินเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะ อย่างเช่นทำคอนเทนต์เรื่องอะไร หรือคนดูของเราอยู่ที่ไหน เอาละครับ มาถึงตรงนี้แล้ว อะไรคือข้อคิดสำคัญที่สุดที่เราต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลยสำหรับการเดินทางสายนี้ ผมว่าคำเปรียบเทียบนี้ดีมากเลยนะ เขาบอกว่า personal brand เนี่ยมันเหมือนกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพครับ ไม่ใช่การซื้อหวย คือมันต้องค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่สิ่งที่ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะรวยเลย มันไม่ใช่แบบนั้น เพราะฉะนั้นหัวใจของมันจริง ๆ ก็คือความอดทน ความสม่ำเสมอ แล้วก็การสร้างแบรนด์ที่มันจริงใจ ค่อยๆ สร้างความสัมพันธ์กับคนดูไปเรื่อยๆ ครับ ไม่ต้องรีบ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย สิ่งนี้แหละจะกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงที่สุด คำถามก็คือ แล้วจะเริ่มยังไงดีละวันนี้คำตอบง่ายมากครับ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ อะไรก็ได้ที่เป็นตัวเราที่สุด ลองทำดู ผิดๆถูกๆ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่ทุกแบรนด์ไม่ได้เริ่มจากวันที่มันสมบูรณ์แบบ แต่เริ่มจากก้าวแรกที่กล้าที่จะเป็นตัวเอง แค่นั้นเลยครับ